สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ ตอนนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งบนเวทีกำลัง sound check อยู่พี่น้องครับ ทีมตลกครับทีมตลก
ว่าแม่เขายกมือไหว้เจ้าของเลย
กำลังจะขึ้นเป็นแมวล่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ไม่อยู่ไสละลูก สาวใหญ่สิไป sound check ครับล่องไม่ครับ
เอาบ่แฟ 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 เอาบ่
บ่เอาบ่เอา
เอานะ เอาพ่อแม่จะเป็นไง
บ่เอาจ้า
ที่ขอตามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนให้สิเป็นไห้บ่น้องจะมาแต่บ่น้อ หอดบ่
บ่ฮอดจ้ะ
อย่าให้คิดต่อหลายเด้อใจมันเพ้อแลนหาแต่เจ้าสิห้องหัวใจของสาวกันว่ามีไผอ้ายก็จองเด้อบ่เป็นอันกินอันนอนใจเอามีเอาพอหาเธออย่าให้อ้ายเราจนเธอโหในเด้อว่าเจ้าลา
แม่นบ่จ้ะ
แม่น เอ๊ะ สิขอตามเจ้าเป็นแฟน เอาบ่แฟนไอ้สิเป็นไห้ต่อน้องสิว่าจังไดสิตกลงปลงใจบ่ล่ะบททั้งชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้า อยากบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาบ่แฟนไอ้สิเป็นไห้ต่อน้องสิว่าจังไดสิตกลงปลงใจบ่ล่ะบททั้งชีวิตของไอ้พร้อมยกให้เจ้าผู้เดียวแก้วตาอยากบอกให้เจ้าหูว่าไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจอยากบอกให้เจ้าหูว่า ไอ้ฮักเจ้าเบิดหัวใจ เอียเหรเอียเหร
นี่บ่ข้าเจ้าว่าเทพบุตรลูกทุ่งเนี่ย
แม่น
ลีลาท่าทางใดเนี่ย
อืม
สิขอถามเจ้าเป็นแฟนเอาลองลองเห็นมือดูสิขอถามเจ้าเป็นแฟนโอ้
ของแท้เลย
โอ้
ยเนาะ
ยปอบมึงเอ้ยอย่าสวาลีลาเท่านั้นนะ
ไอ้ยังกันน่ะ
มันก็จะกบติดเบ็ดนี่ไหม
เอาเขาบ่ได้เต้นได้เห็นไหมการออกลีลาท่าทาง
เออ
ใช่ไหม
ขออนุญาตเช็ค sound อีก
มึงยืดไปสุดๆไปเลยแขนนี่มึงหดไว้ทำไม ยืดอีก
และบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมมันเป็นที่รัก สำหรับท่านที่อยู่ภายรอบๆมาซื้อบัตรเข้ามาข้างในเลยนะฮะตอนนี้
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หักให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ ไอ้ไม่ปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็น ไง หากมือหาออกพรรษามาพ่ออายคนเคยฝากหัวใจเบิ่งออกพระใสวันสงกรานต์เดือนเมษาปีผ่านมาก็ยังไม่นะไอ้พาไปนั่งหาเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยพอพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้น เป็นต้นมาได้คุยกับไอ้ทางเฟซอาเงียบหายหรือว่าไอ้ นั้นเป็นอย่าง น้องตั้งตารอนักขอมือออกพรรษาเป็นอย่างไรจังบ่มาตัวให้ทานลอง ผู้สาวปากว่าคนนี้หัวใจหมดมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคกันน้ำตาน้องบังเพชรเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้อง นั่งนองน้ำตา
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ฮักบ่ตัวให้น้องหาตัวให้ฮักบ่ตัวให้น้องหาบ่มาจอยบ่พอที่ใส่ให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาบ่เช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปิดเฟซเคลียร์ใจ มือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแค่ โพ น้องตั้งตารอมาขอมือออกพรรษาเป็นอย่างไรจังบ่มาตัวให้ทานลองลองผู้สาวปากว่าคนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคกันน้ำตาน้องบังเพชรเสียงคนหัวเราะแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักบ่ตัวให้น้องขาตัวให้ฮักบ่ตัวให้น้องขาบ่มาจอยบ่ปนที่ใส่ให้จบกันไปแบบไม่มีคำลาบ่เช็ดน้ำตาหน้าแสงบังไฟ ปิดเฟซเคลียร์ใจ มือออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแค่ โพ
ออมแอมเพชรบ้านแพง
ขอบคุณค่ะ
เออ
ขอบคุณจานักดนตรีค่ะ
ปาด มาคืออาจารย์ตื่นนอนแถวัดเนี่ย
ผู้ใด
ฮะนั่น
อะไรนะ
อาจารย์ตื่นนอนเหรอครับ
ตื่นทำ
โอ้ โอ้พอดีเลยอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ใครเส้นลายลายเหมือนดวงวิญญาณเดินมาเลย
เออ โอ้อันนั้นลิงทรงเครื่อง
เหรอ
อาจารย์อยากจะถามว่าผมมีต้นมะขามอยู่หน้าบ้านนี่มันจะเป็นอะไรไหมครับ
มันจะเป็นหาอะไร
อ้าว
มีต้นมะขามอยู่หน้าบ้านน่ะมึงก็มีมะขามแดกสิ
เอาอีกแล้ว
โอ้ยเว้
เกี่ยวอะไรกันล่ะ มันจะมีเอาต้นหมากกระเบาไหม
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมกำลังจะไปทำทำแก้วแล้ว
นะ
กินมะขาม
ไปทำแก้วให้กินด้วยไป
สรุปมันบ่เป็นอย่างแม่นบ่
เออ
เป็นจังใด ลูกชายของเจ้าเก่ง
เก่งแล้วเนาะ เป็นยังไงอีหล่ะ มื่อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันที่เก้าจ้ะ
วันที่เก้าปล่อยไป
นะ
เอ็มร้อยสองขวดบอสโจ
วันที่เก้าจ้ะวันที่สิบปล่อยเพลงเด้อจ้าฝากพ่อแม่ เอฟ ซี ดันเพลงซอยพ่อจูในเด้อจ้ะ
เพลงเพลงอย่าง
วันวันที่เก้าเมื่ออื่นนี่ติ
มื้ออื่นวันที่สิบจ้ะ
เอาวันที่สิบ
วันที่เก้าจ้ะ
วันที่เก้าได้เพื่อน
วันนี้วันที่แปด
พรุ่งนี้เจอกันอยู่ที่ บ้านค่ายนะครับวัดยังก่อน วัดยังก่อนคือเพียร
วัดป่า
โอ้ย ยังก่อน
วัด
เดี๋ยวเดี๋ยววัดอัมอัมอะไรนี่เลย
วัดผีย
วัดอัมพวัน
อาจารย์ตื่นนอนคุณ
อำเภอบ้านค่ายนะครับแล้วก็วันที่
วัดหนองพะวา
วัดหนองพะวา
วัดหนองพะวาตำบลบางบุตรอำเภอบ้านค่ายเลิกตีสามพรุ่งนี้
นี่
แน่
หลังจากเลิกตีสามปั๊บบ่ไก่บัดนี้ยับมางานแลนคุ้ยบัดนี้
คือว่ามีอ่ำอ่ำคอยเสียไปเสีย
งานงานแลนคุ้ย
โอ้ยบ่ไปน้ำมูเด้อ
เป็นหยัง
คุ้ยไข่บ่เก่ง
เอาคุ้ยจะเป็นหยังพอ
ค่อยเป็นมัน
คุ้ยจอยคุ้ยเป็นแข็งแรง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ฮะ
ขันพ่อแหลมไปเปลี่ยนจากงานวิ่งควายเลย
เป็นอะไร
เป็นงานบุญบั้งไฟ
ทั้งไหนกับบังไฟอยู่แล้วเล่าเป็นงานวิ่งควายอยู่ที่อำเภอปลวกแดงงานฟรีด้วยวันนั้น
จ้ะ
นะครับเป็นงานฟรี
ประเพณี
เอ้าประชาสัมพันธ์บอกพี่น้องอยู่ด้านนอกรีบซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายใน
ใช่
จับจองมองหาที่นั่งให้เหมาะต่อสายตา
เล่นเลยได้ตอนนี้อุ้งอิงออกแล้ว
นี่นี่นี่ต้องให้ต้น
แหลมก็มาเลย
ต้องให้ต้นตำรับเพิ่นมา
ไผมาไหน
นั่นเองบักผีก้องก้อยนี่
เออเออมามามาเป็นออกแล้วเหรอมาได้เพื่อน รีบเร่งเร็วไวเข้าสู่ภายในเพราะตอนนี้อุ้งอิง
ออกแล้ว
มันก็บอกคือหมู
อุ้ย
ว่ามัน
เอามันเข้มแข็งหน่อยสิเพื่อน
ว่ามันเป็นน้ำไหม้
อุ้งอิง
ออกแล้ว
โอ้บ่ได้บ่ได้ไม่ไม่ตัวนี้ไม่ตัวนี้บ่ได้เอาตัวนี้ได้
เอาตัวเป็นว่าแบบยิ่งใหญ่แล้วกัน
ออกแล้วยัง ไม่ได้ออกเลยเขาว่าอุ้งอิงสักวัน ตอนนี้อุ้งอิง
ออกแล้ว
ว่ามันบ่ได้เป็นน้ำไหม้แล้วล่ะ
เปลี่ยนลองเปลี่ยนดู
มันเป็นน้ำเสียงมึงนี่แหละ
เอาเอาเอา
คือคนป่วยไปสิเบิด
เอา เอาไป เอาไปประกาศให้มัน รีบเร่งไปไปเข้ามาขณะนี้อุ้งอิง
ออกแล้ว
อีปอบกูก็ว่า
ไม่ ไม่เบอร์ไหนกูสิบ่กูสิบ่บ่ายเลย
กูก็ว่ามันเสือทองไข่อีปอบนี่ก็ได้
ไม่อุ้งอิงอีกตั้งหาก มีเข่าในหูดังพออีดีจนว่าจำโกนเลย ดังบักปอบเนี่ยก็ดังอีหลีนี่ก็ได้ เข่าจนว่าปิดเอาโหลดมาที่นี่
ไม่อุ้งอิงนี่เบิร์ดวงบ่มีผู้ใดใส่แต่พ่อโจกับพ่อใส่ได้ตัว
ใครบอกมันจะเกย์ใส่มือกู
ดังมันเป็นจังซี่หูจักบ่
เออ
คุดจีเขา
เป้าเขามาได้พี่น้องเด้อนะครับวันนี้สนุกกันพวกหลาฮอด เลิกเติมอยู่นะครับขอบคุณทุกไม่แม่อย่างบัดที่นี่ขึ้นมาอย่าง
มาได้ใส่บัตร
ว่าจะเรื่องเด้อหา
เอ๊ะคือมั่วแต่ว่ามือสองเที่ยวทั้งมั่วแต่ว่ามั่วทั้งไหน
เอามาผู้เจียนผู้สนับสนุน
เป็นอย่างเพื่อนวางไหน
อันนี้ผู้จีพูดผู้สนับสนุนเท่านั้น
นี่นะสองคนนี่นะ
เออ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
เออ
เครื่องดื่มเอ็มร้อยห้าสิบ
เมื่อวานสมือไม่ได้วางสิเด็ก
บริมาสมือขลง
ลงวางไหน
ไม่มีชีวิตลิมิตเกินร้อย ช่วงนี้มันก็จะมีมาแจกให้พี่น้องเด้อ
เออ
เพราะว่าของเขามันกำลังขายดี
แมน
เอ็มร้อยนี่ขายดี
เอ็มร้อยห้าสิบฝากตัวใหม่ด้วยนะครับฝากตัวใหม่ด้วยนั่นก็คือ เอ็มร้อยห้าสิบรสน้ำผึ้ง ขวดใหญ่ๆขวดละ
สิบบาทคือ
สิบบาทคือเก่าบ่ขึ้นครับ